คุณเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับฉลามยักษ์ในตำนานไหมครับ
ได้ยินมาบ้างครับเพราะว่า ตอนนั้นตอนที่ผมมาปราบจระเข้
ครับ
ก็มีนักฆ่าฉลามมาเรื่องกับผมครับ
แล้วแค่ฉลามตอนนี้เขาเป็นไงฮะ
ผมไม่ได้ข่าวเขาอีกเลยหลังจากที่ เราแยกกันไปปราบนะครับ ผมก็แยกไปปราบจระเข้ เขาก็แยกไปปราบฉลาม ผมว่า คงไม่ต้องถึงมือผมหรอก แต่ผมเหนื่อยมากครับตอนนี้จะตายแล้ว
การเดินทางนี้มันยิ่งกว่าการปราบจระเข้ครับเพราะว่าอุปสรรคมากมายครับ
ครับผม
ดูจากพื้นครับ หิน ทางลาดชัน นี่ครับจระเข้นี้เป็นขี้ประติ๋วในการจัดการครับ ใช่ไหมครับคุณอภิเดช
ครับผม
นี่คุณตีบอกตากล้องของเราบอกไม่ไหวแล้วร้อนถอดเสื้อก่อน
ร้อนมากเหนื่อยมาก
ถอดเสื้อ นี่ครับ ก็คือ อุณหภูมิตอนนี้ ช่างทำร้ายเรามากครับอยู่ที่80 องศาครับ เพราะว่าในนี้มันเป็นภูเขาไฟครับชั้นบนสุด ภูเขาไฟ นี่น้ำก็คือน้ำเดือดนะครับน้ำตกนี่เป็นน้ำร้อนที่ไหลมาจาก ภูเขาไฟ มีความร้อนประมาณ100 องศาครับ ผมใช้ตีนเปล่าเหยียบเลยสบายเพราะว่าผม
ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีครับ
ครับ จากพักตึก12ครับ
ครับผม
อันนี้เราเดินทางมาชั้น7เพื่อมาปราบไดโนเสาร์ยักษ์ครับ ว่าชั้นอื่นได้ข่าวว่ามีคนปราบไปหมดแล้วเหลือไดโนเสาร์ยักษ์ไม่มีใครจัดการมันได้ครับ
ครับผม มันในตำนานจริงๆครับตัวนี้
<laughs> มันสัตว์โลกล้านปีครับที่ยังอยู่
มีนักฆ่าที่ได้ข่าว เรื่องไดโนเสาร์นี้ครับเดินทางมาทั่วทุกสารทิศนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่มีใครจัดการได้ทุกทีครับ
ครับ ระยะทางที่ต้องเดินไปนี่ก็คือ 2,300 กิโลเมตร ตอนนี้เราเดินได้มา500 กิโลเมตรครับเหนื่อยกันแล้วตอนนี้ เราต้องใช้เวลา1 วันนะครับในการเดินทางให้ไปถึงที่นั่น ซึ่งเป็นอะไรที่ น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับ คุณอภิเดช
เป็นเรื่องยากครับ
<laughs> ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆครับตามทางมีต้นไผ่ มีการบอกรักกันผ่านมานี้นะครับดูดิ นุ่น รักแจ็คโอ้โหเฮียแม่ง ใครจะมาอ่านของมึง
มันเสื่อมมากเลยนะครับ
การทำแบบนี้ทำให้แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแบบ เสื่อมเสียไปนะครับผม
ครับผม
ไม่ชอบเลยครับทำไมต้องมาเขียนเขินอะไรไปบอกกันเอง ไม่ได้หรือไงครับต้องมาเขียนต้นไผ่ ถ้าเกิดเราไม่รีบเดินครับ เห็นนี่หรือไม่ครับ จะมีมดแห่งป่าอเมซอนครับ จะขึ้นมากัดกินมนุษย์ครับ สังเกตได้จากข้างทางครับมีโครงกระดูกโดนมด แทะเต็มไปหมดครับ นี่ เห็นไหมครับนู่น ครับ
ครับผม
อันนี้ผมได้พกอาวุธ เทพพระเจ้าอยู่ในกระเป๋า ซองนี้ครับ คือเราจะเปิดใช้เมื่อถึงที่แล้ว ตอนนี้เพื่อนเราไปเซอร์เวย์ทางก่อนครับ เพื่อให้ตัวจริงอย่างเราตามไปทีหลัง มันจะคอยไปสังเกตการครับ มันก็เลยนำหน้าไปไกลแล้วตอนนี้ พวกผมก็เดินรายงานมาเรื่อยครับ